せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่สิบเจ็ด ขอบคุณท่านหมอมาก เดี๋ยวข้าจะให้คนไปส่งท่าน ไปเสี่ยเหมยเอ่ยอย่างใจดี ชายชราได้ยินก็เผลอมองจางเข่อซิงที่ยืนยิ้มกว้างอยู่ด้านข้าง เขารีบส่ายหน้ามะไม่รบกวนคุณหนูไปดีกว่า ข้ากลับเองได้ เหตุใดท่านหมอต้องเกรงใจเล่า ข้าสามารถไปส่งท่านได้ไวกว่าขี่ม้าเสียอีก จางเข่อซิงเอ่ยแทรกอย่างมีน้ำใจ ใบหน้าหล่อเหลาฉายแววขี้เล่น ไปเสี่ยเหมยแอบขำเบาๆ เหลือบมองท่าทางร่าเริงของจางเข่อซิง แล้วก็พลันส่ายหน้า ก่อนหันไปเอ่ยกับท่านหมอ ข้าจะให้รถม้าไปส่งท่าน ไม่ต้องกังวล ท่านหมอได้ยินว่าเป็นรถม้าก็โล่งอก อ้อ เช่นนั้นข้าคงต้องรบกวนท่านแล้ว หลังจากส่งท่านหมอกลับไปแล้ว จางเข่อซิงจึงขอตัวไปส่งจดหมายให้นายท่าน ไปเสี่ยเหมยนั่งอยู่บนเตียงเพียงลำพัง แววตาอ่อนโยนขึ้น ยามมองหน้าท้องแบนราบ ขณะที่มือก็ลูบไปมาเบาๆ เจ้าก้อนแป้งน้อยของแม่ ในที่สุดก็มาเสียที ไปเสี่ยเหมยเอ่ยเสียงนุ่มนวลกับหน้าท้องตนเอง ขณะลูบเบาๆ หัวเราะเสียงแผ่วราวกระดิ่งต้องลม ใบหน้างดงามเงยมองไปนอกหน้าต่าง คิดถึงคนที่อยู่ห่างไกล ถ้าพ่อของเจ้ารู้ข่าว ต้องรีบแจ้งกลับมาแน่เลย ว่าหรือไม่ลูก รอยยิ้มผุดขึ้นบนริมฝีปากบาง ดวงตากลมเชิดเป็นประกายแฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ซุกซน ตำหนักลู่จิว ณ หุบเขาโลหิต ท่านประมุข ท่านหญิงหลี่เหยาขอเข้าพบขอรับ บ่าวรับใช้หน้าห้องเดินเข้ามารายงาน หลี่จินที่ยืนคุยงานอยู่ข้างโต๊ะ พลันหยุดสนทนาชั่วครู่ ตงฟางหงจิ้นละสายตาจากรายงานตรงหน้า แล้วเงยมองด้วยแววตาหงุดหงิดเล็กน้อย หลี่จินเอ่ยถามแทนชายหนุ่ม นางมีธุระอะไร เออท่านหญิงแจ้งว่านางทำขนมดอกเหมยมา เลยนำมาให้ท่านประมุขลองชิมขอรับ บอกท่านหญิงไปว่าท่านประมุขไม่สะดวกพบ ให้นางฝากขนมไว้กับบ่าวรับใช้ข้างนอกได้เลย ขอรับ บ่าวรับใช้รับคำก่อนจะเดินไปแจ้งหญิงสาวที่ยืนรอด้านนอก หลี่เหยาได้ยินก็ชักสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย ตั้งแต่พบกันครานั้น นางยังไม่ได้พูดคุยกับอีกฝ่ายอย่างจริงจังเลย มาหากี่ครั้งก็เจอแต่หลี่จิ้น ไม่ก็บ่าวรับใช้หน้าห้อง จะขอพบฝ่ายนั้นก็ต้องส่งคนออกมาแจ้งว่าไม่ว่างทุกครั้ง จนนี่ผ่านมาจะสองสัปดาห์แล้ว นางยังไม่เห็นแม้แต่หน้าของเขา ริมฝีปากนางคว่ำลง ก่อนจะสั่งบ่าวรับใช้ของตนนำขนมไปฝากไว้กับบ่าวรับใช้หน้าห้อง เอ่ยด้วยเสียงหวานติดห้วนเล็กน้อย ฝากนำไปให้ท่านประมุขด้วย ไว้ข้าจะมาเยี่ยมใหม่ ขอรับ บ่าวรับใช้รับขนมมา หลี่เหยามองประตูที่ปิดสนิทด้วยแววตาขัดใจ แต่ยังคงรักษาท่าทางงดงาม เดินกลับออกไป โดยมีสาวใช้ก้าวตามหลัง หลังหญิงสาวจากไป บ่าวรับใช้ก็ยกถาดที่มีขนมดอกเหมยหน้าตางดงามเข้ามาในห้อง วางลงที่โต๊ะน้ำชาริมหน้าต่าง ก่อนเดินออกไปอย่างรู้หน้าที่ หลี่จินเดินไปยกถาดขนมมาที่โต๊ะทำงาน ทำท่าจะวางลงบนโต๊ะ ตงฟางหงจิ้นกลับเอ่ยขัดขึ้น ไม่ต้อง ไม่ลองชิมหน่อยหรือขอรับ นางอุตส่าห์ทำมาให้ เขาเอ่ยถาม ทั้งที่รู้อยู่แล้ว ใช่ว่าชายหนุ่มจะปฏิเสธของที่ท่านหญิงนำมาครั้งแรกเสียเมื่อไหร่ ตงฟางหงจิ้นส่งสายตาเย็นชาให้อีกฝ่าย หลี่จินจึงเลิกเล่น แล้วนำขนมไปวางบนโต๊ะข้างหน้าต่างเช่นเดิม ก่อนจะเริ่มคุยงานอีกครั้ง หลังจากปลดพวกที่สมคบคิดกับลู่เหวิน ตอนนี้ตำแหน่งสำคัญในหุบเขาหลายตำแหน่งยังไร้คนมาแทน ท่านต้องเลือกคนที่เหมาะสมเข้ามาได้แล้วนะขอรับ มีใครเข้าตาหรือไม่ ข้าคัดเลือกคนที่ดูใช้ได้ไว้หลายคน อยู่ในรายชื่อเล่มนี้ ท่านลองตรวจสอบดูอีกที หลี่จินวางรายงานลงบนโต๊ะ ตงฟางหงจิ้นหยิบขึ้นมาอ่านคร่าวๆ ก่อนจะพยักหน้าอย่างพอใจ หลี่จินยังคงทำงานได้ดี สมกับเป็นที่ปรึกษาของเขาเช่นเคย นายท่าน ถังซีห่าวเดินเข้ามา บนแขนมีเสี่ยวไปเกาะอยู่ เหยี่ยวหนุ่มร้องทักทายคนในห้องอย่างร่าเริง ตงฟางหงจิ้นเงยหน้าขึ้นทันที มองเสี่ยวไปด้วยแววตาเป็นประกาย ก่อนจะลุกขึ้นเดินอ้อมโต๊ะไป ยกแขนขึ้นบังหน้า เสี่ยวไปโผไปเกาะแขนชายหนุ่มอย่างรู้งานแล้วร้องเบาๆ ว่าอย่างไรเสี่ยวไป หายไปหลายวันเลยนะ หลี่จินเอ่ยทักเจ้าเหยี่ยวขาวของนายท่าน ขณะจะเอื้อมมือไปลูบขน กลับถูกเจ้าเหยี่ยวหวงตัว หันปากอันแหลมคมเข้ามาทำท่าจะจิก จึงต้องชักมือกลับ ชายหนุ่มแอบบ่นในใจ หวงตัวเหมือนเจ้านายไม่มีผิด ตงฟางหงจิ้นลูบขนสีขาวเบาๆ มองกระบอกจดหมายขนาดเล็กที่ขาเสี่ยวไป แกะออกมาก่อนจะส่งเหยี่ยวขาวให้ถังซีห่าวที่รอรับอยู่ ดวงตาสีอำพันกวาดอ่านเนื้อหาในจดหมาย เมื่ออ่านจบ ร่างสูงก็ยืนนิ่งไปครู่ใหญ่ จากนั้นดวงตาสีอำพันก็สั่นไหวรุนแรง มือที่ถือจดหมายสั่นเล็กน้อย หลี่จินสังเกตเห็นก็ตกใจรีบเอ่ยถาม เกิดอะไรขึ้นนายท่าน หรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับนายหญิง ถังซีห่าวที่เห็นนายท่านมีท่าทีแปลกไป ก็นึกกังวลไม่ต่างกัน ก่อนที่ทุกคนจะสงสัยไปมากกว่านี้ จู่ๆตงฟางหงจิ้นก็หันไปสั่งถังซีห่าว ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นอย่างปิดไม่มิด เตรียมตัวเดินทาง ขอรับ ถังซีห่าวไม่ถามให้มากความ น้อมรับคำสั่ง ก่อนจะเดินพาเสี่ยวไปออกไปจากห้องทันที หลี่จินที่ยังตามเรื่องไม่ทัน มองถังซีห่าวเดินไปด้วยความงุนงง หันกลับมาหาชายหนุ่มที่ยังจดจ่อกับจดหมายในมือ พอเห็นใบหน้าที่ปกตินิ่งเงียบไร้อารมณ์ กำลังฉายแววดีใจจนปิดไม่มิด ก็เอ่ยถามออกไป นายท่าน ในจดหมายเขียนว่าอย่างไร แล้วท่านจะไปไหนหรือขอรับ กลับหางโจวนายท่านยังคงไม่ละสายตาจากจดหมายในมือ ตอบออกไปสั้นๆ หลี่จินยังคงสับสนเล็กน้อย มองร่างสูงที่กำลังจะออกจากห้องไป จึงรีบเอ่ยรั้งไว้ ช้าก่อนนายท่าน เรื่องคัดเลือกคนเล่า เจ้าเลือกไปเลย ข้าเชื่อในสายตาเจ้า ตงฟางหงจินพูด โดยไม่หันมามองสักนิด หายตัวไปจากห้องทันที ไม่ทันที่หลี่จินจะเอ่ยรั้งไว้ ชายหนุ่มผู้ถูกทิ้งอยู่ในห้องทำงานตามลำพังพลันพูดไม่ออก ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ นี่เขาถูกทิ้งอีกแล้วใช่หรือไม่ ผ่านไปหนึ่งเดือน ในที่สุดก็ถึงกำหนดการที่บ้านใหญ่จะเดินทางมา ในเรือนไปกำลังวุ่นวายกับการทำความสะอาด เตรียมต้อนรับนายท่านใหญ่ และแขกที่กำลังมา แม้ไปเสวี่ยเหมยจะบอกว่าไม่ต้องวุ่นวายให้มาก แต่จะปล่อยให้เรือนดูจืดชืดไร้ชีวิตชีวาคงไม่ได้ อย่างน้อยต้องทำให้บ้านใหญ่เห็นว่านางใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสุขสบายยิ่ง หลังจากท่านหมอชราได้มอบเทียบยาบำรุงร่างกาย อีกทั้งแนะนำอาหารที่เหมาะกับคนท้อง แม้อาการแพ้ท้องจะยังมีอยู่ แต่ด้วยสูตรอาหารสำหรับคนท้องที่ป้าเหลียนทำขึ้นโต๊ะ ไปเสี่ยเหมยจึงกินได้มากขึ้น เริ่มกลับมามีน้ำมีนวล ใบหน้าสดใสแข็งแรงดังเดิมจนถึงยามอู่ ขบวนรถม้าก็เคลื่อนมาหยุดลงหน้าบ้านบรรพบุรุษสกุลไป รถม้าคันหน้าสุดมีขนาดใหญ่และหรูหรา มีป้ายสัญลักษณ์ของจวนสกุลไปติดอยู่ ร่างสูงใหญ่ของไปหยุนฮาวก้าวลงจากรถม้า ใบหน้าดุดันแข็งแรง สมกับเป็นแม่ทัพแผ่นดิน แม้วัยจะล่วงเลยมาถึงห้าสิบปีแล้ว แต่ยังไม่ทิ้งรังสีหน้าเกรงขาม ดวงตาคมกริบมองประตูใหญ่ที่ดูแข็งแรง สีของไม้ดูสดใสราวกับของใหม่ คิ้วเข้มเลิกขึ้นเล็กน้อย เขาจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่มา ประตูไม้ดูเก่าซีดกว่านี้ ฮูหยินไปก้าวตามลงมา โดยมีสาวใช้ประคองอยู่ข้างๆ ใบหน้าที่แม้จะเข้าสู่วัยกลางคน ยังคงงดงามนุ่มนวล ดวงตาคู่งามสั่นระริกด้วยความยินดี เมื่อจะได้พบบุตรสาวที่ห่างกันมานาน ไม่นานประตูใหญ่ก็เปิดออก ไปเสี่ยเหมยในวันนี้สวมชุดหรูหรางดงาม ชุดตัวในเป็นผ้าไหมยัดนุ่นสีเหลืองอ่อน สวมทับด้วยเสื้อคลุมกันหนาวสีส้มอ่อนปักลายดอกไม้ดูสดใส เย็บตรงขอบด้วยขนจิ้งจอกขาวอย่างหรูหราสมฐานะคุณหนูใหญ่แห่งจวนแม่ทัพ บวกกับใบหน้างดงามที่ยิ่งเปล่งประกาย เพราะกำลังตั้งครรภ์ขับให้หญิงสาวดูงดงามจนไม่อาจพรรณนา สมกับตำแหน่งอดีตดอกไม้งามแห่งเมืองหลวง นางเดินออกมายืนหน้าประตู โดยมีอาจิงประคองอยู่ข้างๆ จางเขอซิงกับลุงเฟิงและบ่าวรับใช้คนอื่นๆ ยืนอยู่ด้านหลังไม่ไกล ลุงเฟิงและเหล่าบ่าวรับใช้ต่างโค้งคำนับอดีตแม่ทัพใหญ่ ยินดีต้อนรับนายท่าน ไปเสี่ยเหมยย่อกายเล็กน้อยคำนับบิดามารดา ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตากับดวงตาดุดันตรงหน้า ดวงตากลมเชิดมีร่องรอยอารมณ์เล็กน้อย เสี่ยเหมยคารวะท่านพ่อ คารวะท่านแม่เจ้าค่ะ ไปหยุนห่าวพยักหน้า แล้วมองบุตรสาวที่ไม่ได้เจอกันมานาน ด้วยแววตาสั่นไหวเล็กน้อยจนแทบไม่อาจสังเกต แม้เขาจะเป็นคนสั่งลงโทษบุตรสาวให้มาอยู่ต่างเมืองด้วยตนเอง แต่ใครจะรู้ว่าในใจเขาเจ็บปวดไม่น้อยกว่าใคร ด้วยกลิ่นอายดุดันของแม่ทัพที่เคี่ยวกรำในสนามรบมาหลายปี ไปหยุนห่าวจึงเป็นเหมือนยักษ์ร้ายในสายตาบุตร แม้บุตรชายจะยังกล้าเข้าหาเขา แต่กับบุตรสาวนั้น แค่เจอหน้าเขาก็พากันร้องไห้ขวัญเสียแล้ว บุตรสาวคนนี้มีนิสัยดื้อรั้นไม่กลัวใครตั้งแต่เด็ก แม้จะมีท่าทีหวาดกลัวเขาในบางครั้ง แต่ในบรรดาบุตรสาวทั้งหมด มีเพียงไปเสี่ยเหมยที่กล้าเข้าหาเขา เขานึกถึงตอนที่เด็กสาวมารบเร้าให้อุ้มนางขึ้นเพื่อจะเด็ดดอกไม้บนต้นไม้สูงหรือออดอ้อนยามต้องการบางสิ่งในใจพลันอุ่นซ่านอ่อนโยนแม้จะเรียกว่าลงโทษแต่การให้นางออกมาอยู่ห่างไกลเมืองหลวงก็ช่วยให้นางได้อยู่อย่างเงียบสงบไม่ต้องเจอคำนินทาของพวกผู้ดีเหล่านั้นสินเดิมของบุตรสาวที่ภรรยาจัดเตรียมก็มีส่วนของไปหยุนห่าวเติมเข้าไปไม่น้อยหวังให้นางได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สุขสบายในเมืองแสนสงบแห่งนี้ดวงตาดุดันมองบุตรสาวที่มีท่าทีนิ่งสงบอีกฝ่ายดูเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นใจของเขาที่หนักอึ้งก่อนหน้านี้พลันรู้สึกเบาลงดวงตาฉายแววอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย ไปหรูอี้หรือฮูหยินใหญ่มองบุตรสาวตนน้ำตารื้นขึ้นมาอย่างยินดีเดินเข้าไปกอดบุตรสาวแล้วเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ เสียเอ๋อของแม่แม่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน ท่านแม่ไปเสียเหมยกอดมารดาดวงตากลมเชิดแฝงขึ้นอารมณ์บางเบาน้ำเสียงสั่นพร่าไม่ต่างกันเหล่าอนุและบุตรชายบุตรสาวของไปหยุนห่าวเองก็ลงจากรถม้าคันอื่นๆนอกจากฮูหยินผู้เฒ่าท่านย่าของนางที่ไม่ได้มาด้วยเนื่องจากสุขภาพไม่ดีและพี่ชายซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของบิดาที่ติดภารกิจจนไม่สามารถปลีกตัวมาได้ทุกคนก็อยู่ที่นี่กันหมดรวมถึงไปมู่หลานกับหวังอี้หาน บัดนี้บิดานางเกษียณตัวออกจากตำแหน่งแม่ทัพแล้วหวังอี้หานจึงได้รับการเลื่อนยศเป็นแม่ทัพใหญ่อีกทั้งหลังขึ้นรับตำแหน่งชายหนุ่มก็ได้สู่ขอไปมู่หลานตบแต่งเป็นสามีภรรยากันแล้วเรียบร้อยเพราะไปมู่หลานรบเร้าสามีว่าอยากมาไหว้บรรพบุรุษกับบิดาหวังอี้หานผู้รักภรรยาจึงทนเป็นห่วงไม่ไหวติดตามมาด้วยในชาติที่แล้วเมื่อไปเสี่ยเหมยรู้ข่าวการแต่งงานนี้ก็ยิ่งอาละวาดหนักจนเกือบทำร้ายไปมู่หลานที่มาเยือนเช่นกันจนบิดาต้องสั่งขังนางไม่ให้ออกมาสร้างปัญหาได้อีก ไปมู่หลานยังคงดูงดงามอ่อนโยนราวกับดอกบัวขาวเช่นเดิมร่างบอบบางดุจต้นหลิวอยู่ในชุดสีฟ้าอ่อนนุ่มนวลยืนคู่กับร่างสูงสง่าของหวังอี้หานที่สวมชุดสีน้ำเงินดูเข้ากันมองแล้วรู้สึกว่าทั้งสองเหมาะสมกันอย่างยิ่งไปเสี่ยเหมยเหลือบมองเพียงแวบหนึ่งก็ถอนสายตากลับไม่สนใจคนทั้งสองอีกหญิงสาวพูดคุยกับมารดาตอบคำถามอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มก่อนจะเดินประคองนางตามไปหยุนห่าวเข้าไปในเรือนเมื่อเจ้านายเข้าไป คนอื่นๆจึงเดินตามไปด้วย ภายในเรือนหลัก หลังจากทุกคนเข้ามาในโถงแล้ว บ่าวรับใช้ก็นำชาและของว่างมาต้อนรับ ไปหยุนห่าวนั่งอยู่บนเก้าอี้ตำแหน่งประมุขของบ้าน ฮูหยินไปกับไปเสี่ยเหมยนั่งอยู่ทางด้านขวา หวังอี้หานซึ่งมีตำแหน่งแม่ทัพใหญ่กับไปมู่หลานได้รับสิทธิ์ให้นั่งอยู่ด้านซ้าย ใกล้ตำแหน่งประมุขของบ้าน เหล่าอนุภรรยาและบุตรคนอื่นๆ จึงค่อยนั่งถัดออกมาตามลำดับ ไปหยุนเห่ามองสำรวจภายในเรือน แม้ใบหน้าจะเรียบนิ่ง แววตากลับฉายความพึงพอใจ นับว่าบุตรสาวใช้ชีวิตอย่างดีเลยทีเดียว เหล่าอนุและบุตรของนาง ซึ่งตามมาดูเรื่องสนุกถึงเมืองหางโจว ต่างลอบสำรวจเรือนงดงามตรงหน้า แทบไม่เชื่อสายตาว่าบ้านบรรพบุรุษแสนทรุดโทรมในอดีตจะเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้ นี่ใช่เรือนทรุดโทรมหลังนั้นจริงหรือ เหตุใดจึงดูงดงามยิ่งกว่าจวนขุนนางบางคนในเมืองหลวงเสียอีก แม้จะมีพื้นที่ไม่มาก แต่การจัดแต่งรวมถึงข้าวของในเรือน กลับดูงดงามหรูหรายิ่ง จางเข่อซิงที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลนายหญิงนั้น ยามนี้ยืนอยู่หลังเก้าอี้หญิงสาว ใบหน้าขี้เล่นฉายแววจริงจังกว่าปกติ หลังจากได้ดื่มชาอุ่นๆ บางคนที่เริ่มกระปี้กระเป๋าขึ้น จึงคิดหาเรื่องสนุกทำ หลายคนแอบมองหาสามีบ่าวของไปเสี่ยเหมย กลับไม่พบวี่แวว มีเพียงชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังนาง หลายคนเริ่มมีความคิดไม่ดี อนุเซี่ยอดใจไม่ไหวเอ่ยขึ้นมาด้วยเสียงไม่เบานัก พวกเราเดินทางไกลจากเมืองหลวงมาทั้งที เหตุใดจึงไม่เห็นท่านเขยเลยเล่า คุณหนูใหญ่ ท่านเขยไม่อยู่หรือ ไปเสี่ยเหมยที่กำลังคุยกับมารดาชะงักไปชั่วครู่ เหลือบมองอีกฝ่ายอย่างไม่เป็นมิตร ยังไม่ทันจะเอ่ยโต้ตอบ ก็มีเสียงดังขึ้นจากอีกฝั่ง เจ้าก็พูดไป ท่านเขยจะไปไหนได้เล่า ไม่แน่อาจกำลังตัดฟืนอยู่หลังเรือนก็ได้เป็นอนุเซิน อนุอีกคนของบิดาที่แทรกขึ้น พลางป้องปากหัวเราะเบาๆ พาให้น้องสาวน้องชายต่างมารดาบางคนแอบหัวเราะตาม ราวกับเป็นเรื่องสนุก จางเข่อซิงได้ยินคำพูดดูถูกนายท่าน พลันรู้สึกโกรธ อดใจไม่ไหวโพล่งออกไป ไม่ใช่แบบนั้นเสียหน่อย อ๋อ ชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครกันหนอ ข้าไม่เคยเห็นเลยอนุเซียแซงอุทาน อนุเซินรีบใส่ฟืนเข้าไปอีก หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการ ดูดูไปก็รูปงามคล้ายแม่ทัพหวังอยู่เหมือนกัน หรือว่าคุณหนูไปยังตัดใจจากแม่ทัพหวังอี้หานไม่ได้ จึงรับเขาเป็นสามีใหม่กันเล่า หลายคนพากันซุบซิบ พลางเหลือบมองไปที่ร่างสูงของแม่ทัพ หวังอี้หานซึ่งถูกโยงเข้ามาในบทสนทนาพลันมีสีหน้ามืดครึ้ม ไม่เอ่ยอันใด ภายในใจรู้สึกเดือดดาลที่ถูกดึงไปเกี่ยวข้องกับหญิงสาวซึ่งนั่งอยู่ตรงข้าม อนุเซินโปรดระวังคำพูดด้วย ไปมู่หลานเอื้อมมือไปจับแขนสามีเบาๆ เอ่ยกับอนุเซินด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่แฝงความไม่พอใจเล็กน้อย ดวงตาดอกท้อมองไปที่ไปเสี่ยเหมยอย่างลุ่มลึก เจ้า จางเข่อซิงได้ยินถ้อยคำดูถูกนายหญิงของตน พลันเลือดขึ้นหน้า กำหมัดแน่นราวกับต้องการต่อยใครสักคน เข่อซิง ไปเสี่ยเหมยเรียกอีกฝ่ายเสียงเข้ม จางเข่อซิงหอบหายใจแรง พยายามอดกลั้นจนสีหน้าดูไม่ได้ ไปเสี่ยเหมยหันกลับไปมองอนุภรรยาทั้งสองของบิดา ที่เปิดปากโจมตีคนโดยไม่หยุด ริมฝีปากบางยกยิ้ม อนุเซิน อนุเซี่ย ดูเหมือนพวกท่านจะอ่านเรื่องแต่งไร้สาระมากเกินไปสินะ ถึงได้สร้างเรื่องเป็นตุเป็นตะได้ขนาดนี้ ไม่ทราบว่าอยู่ที่จวน นอกจากคิดเรื่องสกปรกพวกนี้แล้ว ได้เอาเวลาไปทำอะไร ที่มีประโยชน์กับสกุลไปบ้างหรือไม่ คุณหนูใหญ่ หรือว่าจริงๆแล้ว พวกท่านอิจฉาข้าที่มีบ่าวหน้าตาหล่อเหลา เลยพูดออกมาจากความต้องการส่วนลึกของตน ท่านคิดจะสวมหมวกเขียวให้บิดาข้าเช่นนั้นหรือ ไปเสี่ยเหมยยิ้มเหยาะ ดวงตากลมเชิดวาววับอย่างเอาเรื่อง คุณหนูใหญ่จะมากไปแล้ว อย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ อนุเซินเริ่มร้อนตัวรีบเอ่ยขัด เหลือบมองไปหยุนห่าวเล็กน้อย เกรงว่าอีกฝ่ายจะเชื่อคำพูดบุตรสาว พอได้แล้ว ไปหยุนห่าวหมดความอดทน เอ่ยขึ้นด้วยเสียงเข้มงวด ทุกคนจึงเงียบทันที ไปเสี่ยเหมยเลิกสนใจอีกฝ่าย หันไปมองสบตากับบิดา สามีลูกมีธุระที่ต่างเมือง ยังไม่กลับ ส่วนนี่จางเข่อซิ่ง เป็นคนสนิทของสามีลูกเองเจ้าค่ะ เอิม ไปหยุนห่าวเพียงพยักหน้า เป็นอันจบเรื่องราว หลังจากพูดคุยกันสักพัก ลุงเฟิงก็เดินเข้ามาด้านหลังหญิงสาว แล้วเอ่ยเบาๆ ที่พักจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วขอรับ ไปเจียเหมยพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนเอ่ยกับบิดามารดา ลูกเตรียมเรือนตะวันออกให้ท่านพ่อกับท่านแม่พักผ่อน หากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่ม ให้คนแจ้งบ่าวได้เลยนะเจ้าคะ ฮูหยินไปที่เกรงว่าบุตรสาวจะลำบากใจ จึงตั้งใจจะอยู่กับนางตามลำพัง แล้วให้คนอื่นไปพักในเมือง กำลังจะเอ่ยปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นแววตาออดอ้อนของบุตรสาวก็พลันใจอ่อน ลำบากเจ้าแล้ว คุณหนูใหญ่ แล้วที่พักของพวกข้าล่ะ อนุเซินขัดขึ้น เมื่อไม่มีวี่แววว่าอีกฝ่ายจะพูดถึงพวกตน ไปเสี่ยเหมยหันไปตอบด้วยรอยยิ้มเย็น เรือนหลังนี้มีเพียงไม่กี่ห้อง นอกจากคนในครอบครัวข้าคงไม่อาจรับรองผู้อื่นได้หมด ข้าได้ให้คนจองที่พักในเมืองแล้ว เชิญพวกท่านกลับไปพักผ่อนเถอะ ว่าอย่างไรนะ เป็นอนุเซียที่ร้องขึ้น เรือนรับรองแห่งนี้ไม่ได้เล็กอย่างที่พูดเลยสักนิด ตอนเดินผ่านนางก็เห็นว่ามีอยู่หลายห้อง เป็นหญิงสาวตรงหน้าที่ไม่ยอมให้พวกนางพักมากกว่า เงียบเสีย ไปหยุนหาวที่รำคาญเต็มทีพูดขึ้นเสียงดัง อนุเซินซึ่งกำลังจะเอ่ยหุบปากในทันใด เขากวาดตามองรอบห้องอย่างดุดัน ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด พวกเจ้าเข้าไปในเมือง พรุ่งนี้ค่อยเดินทางมาแต่เช้า นายท่าน อนุเซี่ยยังคงมีปัญหา ไปหยุนห่าวตวัดสายตาไปที่นางทันที อีกฝ่ายจึงได้แต่สงบเสงี่ยม ไม่มีเสียงคัดค้านใดอีก เนื่องจากเป็นคำสั่งของนายท่านใหญ่ ทุกคนจึงไม่กล้าขัดขืน เหล่าอนุและบุตรพากันออกจากเรือน ไปมู่หลานกับสามีเดินออกไปเป็นคู่สุดท้าย ก่อนจากไปดวงตาดอกท้อยังเหลือบมองไปเสี่ยเหมย ด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ